อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือเรื่อง ความสุขเล็กๆก็คือความสุข โดยวิน เลียววาริน ตอนที่ห้า จากไปอย่างสวยงาม นักร้องแพรรี่โคโมตายเมื่ออายุ แปดสิบแปด ที่บ้านของเขา มันเป็นคืนวันศุกร์ ตอนเย็นเขานั่งกินไอศกรีมกับลูกสาวและหลานชาย คุยกันสบายๆอยู่สองชั่วโมงแล้วเข้านอน ตายอย่างสงบตอนนอนหลับ ลูกสาวของเขาบอกว่ามันเป็นสองชั่วโมงแห่งความสุข กินไอศกรีม คุยกันแล้วก็บายบาย มีใครสักกี่คนในโลกที่สามารถตายง่ายๆ สะอาดๆอย่างนี้ ผมเคยได้ยินเรื่องของคนที่ถือศีลทำสมาธิ มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา ยามใกล้ตายก็นอนท่าสบายๆ ลูกหลานอยู่รอบตัวแล้วกำหนดสติตามลมหายใจ บอกลูกหลานว่าความตายเริ่มจากเท้าแล้ว กำลังไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จิตตามทันตลอด เมื่อมันมาถึงกลางลำตัวก็หมดลมอย่างสงบ ไม่มีความทุกข์ทรมานใดๆ เพราะจิตพร้อมต้อนรับความตาย ความตายเป็นกระบวนการหนึ่งของธรรมชาติแห่งชีวิต มันก็คือการนอนหลับนั่นเอง เพียงแต่หลับแล้วไม่ตื่นอีก ดังนั้นโดยทฤษฎีจึงไม่มีอะไรต้องกลัว ที่เรากลัวกันก็คือช่วงเวลาก่อนตายมากกว่าตอนตายจริงๆ โลกปลูกฝังภาพของความตายคือความทุกข์ ทั้งที่จริงๆ ความตายน่าจะคือการพ้นทุกข์ โลกสร้างภาพว่าความตายคือความโศกเศร้า เพราะความตายมักเดินทางมาพร้อมกับเสียงร้องไห้และชุดดำ แต่หากเราสามารถหลุดพ้นจากภาระบนโลกก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องโศกเศร้าไม่ใช่หรือ ผมรักสายฝนและรู้สึกสงบทุกครั้งที่ฝนตก ผมอยากจากโลกไปตอนฝนตกพรำๆ หากได้กินไอศกรีมตอนฝนตกก่อนเซบายบายด้วยก็ถือว่าเป็นโชคสองชั้น ทว่าดูจากสภาพร่างกายของตัวเองที่โรคภัยมาเยือนบ่อยขึ้น อวัยวะหลายชิ้นประพฤติตัวไม่ดี ดูท่าไม่น่าจะได้กินไอศกรีมก่อนสิ้นลมอย่างแพรรี่โคโม มีสิทธิ์นอนตายในโรงพยาบาล สายระยงระยางเต็มตัวเป็นแน่แท้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราเลือกไม่ได้ ธรรมชาติทำงานของมันโดยที่เราบังคับไม่ได้ มีปัจจัยและตัวแปรมากมายเป็นล้านๆอย่างที่ทำให้บทสุดท้ายของแต่ละชีวิตเป็นอย่างที่จะเป็น สังคมยิ่งซับซ้อนขึ้น เราอาจไม่สามารถตายเงียบๆเหมือนชาวบ้านชาวป่าโบราณ ซึ่งเมื่อป่วยหนักก็นอนรอความตายในกระต๊อบ แต่ไม่ว่าจะตายแบบใดก็เป็นเพียงรายละเอียดปลีกย่อย ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะตายอย่างไร เราทุกคนก็จะเลือนหายไปในประวัติศาสตร์ของเวลาในโลกที่ไร้ความทรงจำ ตรงนี้เองที่การเรียนรู้เรื่องจักรวาลวิทยาทำให้มองเห็นภาพความตายต่างออกไป นั่นคือมองว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด ไม่ใช่จุดเริ่มต้น มันคือท่อนหนึ่งของการแปลงลักษณ์ transformation ของสรรพสิ่งเท่านั้น ทุกอะตอมที่ประกอบเป็นตัวเราไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูปแปรเปลือกเท่านั้น เมื่อมองอย่างนี้ก็จะเห็นว่าความตายไม่น่ากลัว เพราะมันไม่เคยมีความตาย มีแต่การเปลี่ยนรูป จะว่าไปแล้วเราอยู่มาตั้งแต่เกิดบิ๊กแบงด้วยซ้ำ เราทุกคนเป็นอมตะมาแต่ไหนแต่ไร เราไม่เคยตายมาก่อน เราอยู่ในจักรวาลอาจชั่วนิรันดร์ ความตายเป็นบทจบในรูปมนุษย์ และบทเริ่มต้นของรูปใหม่ เช่นที่เมื่อเราต้มน้ำให้เดือด มันจะกลายเป็นไอลอยหายไป น้ำไม่ได้หายสลายสิ้น มันเพียงเปลี่ยนรูป ชีวิตก็เช่นกัน เรายังมีการผจญภัยอีกยาวนานในจักรวาลหลังจากอะตอมของเราหลุดพ้นจากกายมนุษย์ ดังนั้นวิธีการตายไม่สำคัญ สำคัญที่วิธีการอยู่ เพราะความตายเป็นแค่ท่อนหนึ่งของละครแห่งชีวิต เราอาจเลือกวิธีตายไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกกระบวนการจากไปอย่างสวยงามได้ หากดำเนินชีวิตตามวิถีพุทธ เราอาจสามารถจะเลือกตายแบบตายก่อนตาย ตายแรกคือตายจากมายาของความทุกข์ อยู่เหนือทุกข์ เหนือโลก ตายจากความไม่รู้ ตายจากการยึดติดทั้งหลายที่ก่อให้เกิดทุกข์ ตายที่สองคือการละสังขารสิ้นลมหายใจ หากสามารถตายอย่างแรกได้เร็วเท่าไหร่ ชีวิตที่เหลือก็เป็นโบนัสที่ยาวขึ้นเท่านั้น ยิ่งมีข้อแม้ในชีวิตน้อยก็ยิ่งปล่อยวางเรื่องความตายได้ง่ายกว่า ยิ่งใช้ชีวิตเรียบง่ายก็ยิ่งตายดีได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม หรือศาสนาใดก็สามารถตายก่อนตายแบบนี้ได้ เราจะไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังเราตาย ดังนั้นจะว่าไปแล้วเรามีเรื่องเดียวที่ควรเป็นห่วง คือการมีชีวิตอยู่ อยู่อย่างไรต่างหากที่สำคัญกว่า และส่วนหนึ่งของการมีชีวิตที่ดีก็คือการรู้จักตายให้เป็น เรื่องพิเศษ เช็คเอาท์ ถ้าโลกเป็นโรงแรม ชีวิตคนทุกคนก็เหมือนการค้างแรมชั่วคราว แขกบางคนพักในโรงแรมห้าดาว บางคนพักในโรงแรมซอมซ่อสกปรก บางคนอยู่ชั้นสูงๆ บางคนอยู่ชั้นล่าง บางคนได้วิวดีๆ บางคนได้ทัศนียภาพน่าเกลียด บางคนได้ที่นอนนุ่มสบาย บางคนเจอเลือดบนเตียง บางคนมี room service บางคนต้องหากินเอง เราทุกคนเป็นแขกมาพักอาศัยในโรงแรมโลกชั่วคราว ไม่ว่าอยู่นานเท่าไหร่ก็ต้องเช็คเอาท์ แขกบางคนเช็คเอาท์ก่อนกำหนด บางคนขอ late check out เพื่อจะอยู่ให้นานที่สุด แล้วเราก็เดินทางจากไป บ้างกลับบ้าน บ้างไปหาโรงแรมใหม่ โรงแรมหน้าจะเป็นเช่นไรเราไม่รู้ ช่วงเวลาที่เราอยู่ในโรงแรมนี้ เราจึงควรอยู่ในโรงแรมนี้ให้ดีที่สุด ข่าวดีคือถ้าเราทำงานหนักพอ ขยันพอ มีวิสัยทัศน์ดีพอ เราก็สามารถอัปเกรดห้องพักหรือโรงแรมได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ชีวิตที่ดีเริ่มจากทัศนคติที่ดีว่าเราเปลี่ยนชีวิตเราเองให้ดีขึ้นได้
กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์